วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล โดยภาควิชาเวชศาสตร์ป้องกันและสังคม และศูนย์วิทยาการเวชศาสตร์ผู้สูงอายุศิริราช ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ สมาคมพฤฒาวิทยาและเวชศาสตร์ผู้สูงอายุไทย และบริษัทแอปบอทลาบอเรทอรี่จำกัดประเทศไทยได้จัดกิจกรรมวันสุขภาพกล้ามเนื้อไทย เนื่องในวันส่งเสริมการดูแลตนเองสากล ซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมของทุกปี เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนมีความตระหนักถึงความสำคัญ ในการใส่ใจตนเองให้มีสุขภาวะที่ดี นำไปสู่ชีวิตที่มีคุณภาพ จึงได้จัดกิจกรรมขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โถงอาคารร้อยปีสมเด็จพระศรีนครินทร์ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ธาราวงศ์วิริยางกูล รองคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล เป็นประธานเปิดงาน ทั้งนี้ยังได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์คลินิกเกียรติคุณนายแพทย์ปิยะสกล สกลสัตยาธร นายกสภามหาวิทยาลัยมหิดล และศาสตราจารย์เกียรติคุณดรนายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภา ที่ปรึกษาคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ร่วมเป็นเกียรติด้วย